สวัสดีครับก็วิดีโอนี้จะมารีวิวไอเตาตัวนี้ครับไอตัวนี้เป็นเตาจรวดนะครับ ก็เตาจรวดชุดนี้จะเป็นที่ ทำส่งนะครับทำส่งให้ลูกค้าก็ ตอนนี้ก็เสร็จไปอีก2ตัวนะครับก็พ่นสีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตา ความสูงรวมทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่44เซน45เซนประมาณนั้นนะครับความสูงจากพื้นมาถึงนี้ นะครับก็ ขนาด4นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเตาขนาด4นิ้วนะครับก็เปิดฝาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้แบบ เหล็กหนานะครับเป็นเหล็กกล่องดำอย่างดีเลยนะครับก็เป็นเหล็กเกรด A แล้วก็ใช้เหล็กหนา 2.3 มิลนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวขาก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวที่ตั้งหม้อตรงนี้ก็จะใช้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับของผมคือดูหลายๆคนที่เขาทำมาก็จะใช้แบบกลมมั่งสี่เหลี่ยมมั่งนะครับ แต่ของผมคือไม่ อยากให้เป็นเหมือนของใครนะครับไปเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือ ทำให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับรูปทรงแบบนี้ มันก็เป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ ครับก็สีที่ใช้นะครับสีที่ใช้ ก็เป็นสีกัน เป็นสีทนความร้อน 1,200 องศาฟาเรนไฮต์นะครับหรือว่าสักประมาณ650องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นสีแบบนี้นะครับ ครับ ไอ้สีพวกนี้นะครับ ก็ใช้เยอะพอสมควรครับก็กระป๋อง100กว่าบาท นะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับก็พกพาก็ได้ตั้งไว้ที่บ้านก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สามารถวางหม้อได้เบอร์24นะครับหม้อ ตัวนี้จะตั้งได้24เซนนะครับคือสั่งมาเยอะครับยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> ยังมีอีกหลายลูกนะครับก็ ทยอยสั่งไปเรื่อยก็รอคิวนะครับใครที่จะสั่งเตานี้มาก็คือต้องรอคิวนะครับบอกแล้ว ครับตัวนี้ก็อีกลูกหนึ่งที่ ยังไม่ได้ทำสีนะครับก็พ่นเสร็จก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ จะเป็นเหล็กดำแบบนี้นะครับเหล็กดำแบบนี้มันจะทนไฟ ทนความร้อนใช้งานที่แข็งแรงได้ดีกว่าเหล็กขาวนะครับเพราะเหล็กขาวมันจะเป็นเหล็ก ประเภทเคลือบชุบสังกะสีนะครับตัวเหล็กไม่ได้เหนียวแน่นอะไรมากนะครับ ก็จะใช้เหล็กแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กใหม่นะครับไม่ใช่ซื้อเหล็กเก่ามาจะซื้อเหล็กใหม่ตั้งเส้นยาวเลย6 เมตรเลยนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นขนาดที่ต้องการนะครับก็มีกันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ลองจุดไฟให้ดูนะครับเพราะว่าไม่มีเวลา นะครับก็ต้องรีบทำอีก หลายลูกนะครับต้องรีบทำให้ลูกค้าตามที่นัดหมายไว้นะครับ คือพี่ๆคนไหนที่โอนเงินมาแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับคือได้แน่นอนนะครับได้แน่นอน ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะครับครับก็ยังมีอีกหลายเจ้า ที่รอส่งอยู่นะครับก็รีบอยู่ ตอนนี้รีบอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งเข้ามานะครับที่ไว้วางใจช่องตะวันฉาย FC นะครับแล้วก็สั่งเตาพวกนี้มา ให้ทำกันพอได้ทำกันนะครับก็ราคาก็ พันต้นๆราคาพันต้นๆนะครับ ก็จะระบุราคาตายตัวไม่ได้นะครับบางทีมันขึ้นอยู่กับไอ ราคาของวัสดุนะครับใครอยากรู้ราคาหรือว่าอยาก จะสั่งอะไรก็แชทเข้ามาเลยนะครับแชทเข้ามาเลยแชททางไลน์จะมีไลน์อยู่ใต้ จะมี ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับก็ให้แชทเข้ามาตามราคาเลย ก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ มันช่วยประหยัดไม้ฟืนนะครับมันช่วยประหยัดแก๊สนะครับไม่ใช่ช่วยประหยัดไม้ฟืนนะครับก็ประหยัดแก๊สก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับบ้านใครที่ว่ามีไม้ฟืนเยอะๆมีอะไรเยอะก็คือเอาเตานี้ไปแน่นอนเลยนะครับ จะต้มกระดูกวัวกระดูกหมูนี่ซัดกันนานๆไม่ต้อง เกรงใจแก๊สเลยนะครับแล้วก็ จะพกไปไหนนะครับจะพกใส่รถไปนั่งชายทะเลริมเขาริมอะไรก็คือ สะดวกนะครับสะดวก นะครับสะดวกตอนนี้ นะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่สั่งมานะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่คอยติดตามช่องตะวันฉาย FC นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ